สบายดีสบายดีหน่อยเมืองลองเด้อแล้วก็สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนบ่ว่าไทยแล้วก็ลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ครูน้อยเกียมมาปลูกผักหอมอยู่นาพี่น้องอยู่อยู่นาป้านาครูน้อยมันไกลเนาะปลูกก็บ่ค่อยได้ไปยามได้ย้านเพิ่นอีลักเอากินบ่นะอยู่บ่อนนี้มันมออยู่บ้านน้อยหนึ่งแล้วก็มาปลูกอยู่นี่นี่เอาจักรมาถาง ทางหญ้าทางอันอีสางกกกกข้าวนี่นี่ถางออกแล้วก็จึงเขี่ยออกแล้วก็จึงอันนั้นเนาะปลูกผักหอมใส่อีแม่ไปปลูกบ่อนหนึ่งแล้วเนาะอันนั้นก็ประมาณกิโลหนึ่งมีแต่ผักหอมผักหอมเทียมหั่นหัวเทียมหั่นนี่มีผักหอมบัวแล้วแล้วก็เทียมได้อีกหนึ่งก็มาปลูกได้แล้วก็ปลูกผักมักยอดมะถั่วน้อยแล้วก็ผักกาดแดอีสังอะไรทำไมผักหอมเอ้ยนี่กำลังย่างไปเบิ่งมันอันน่ะอายวะใบถ่ายน้องชายมาเปาะตีเข่าเอามือตีเนาะบ่ได้เอาจักรตี นี่เขาเจ้าจะใส่ตักจักรทางหญ้าบีเข่าเอายางอันใส่แล้วก็วีนี่ผู้หญิงมันเคลียร์ใส่เคลียร์ใส่ด้วยจักร <coughs> ตัดหญ้าอันนี้ก็หนักอยู่ได้ประมาณห้าหกกิโลฮอดอยู่ติจักรอันนี้บ่มีทางว่ายังขี่ไปเนี่ยอันนี้บ่นี้ก็มีน้ำยังขี่มาอยู่น้องชายนี่ขี่รถจักรเข้ามาได้ฮอดอยู่กลางนาเลยยมตู้ก็นักจังอ่ะไอ้จูบละจ๊ะนี่ผักหอมพี่น้องอันนี้หัวผักหอมบัว นี่ผักอันนี้ผักหัวเทียมนี่นี่ผักกะหล่ำปีซื้ออยู่ตลาด นี่ผักกาดแก้วหั่นอันนี้ก็จะปรุงผักป้อมซื้ออยู่ตลาดโลนึงได้พี่น้องได้แต่ซ้ำนี่อันนี้ผักหอมบัวซื้อนำเขาโลครึ่งนี่แหละ ก็ได้แต่ซ้ำนี่แกะมาแล้วก็น้อยเดียวเธอนี่ผักหอมป้อมแกนมันน่ะนี่ผักถั่วน้อย ປູກຜັກຫອມນຳກັນพี่น้อง มีผัวมาเลี้ยง สองที่เขา ยังก็เห็นอะไรลูกน้องอยู่ที่มา มันยังก็ตรงไม่เราประจำในเกาหลีกุ้งเสีย ไปสั่งไปด้วย ยังเพื่อที่บาเพื่อบา
ถ่ายไหมเนอะ
แต่อันนี้ไฟมัน ยังเรียกของชัดเยี่ยมกัน ปลูกแล้วแล้วนี่ จิประมาณส่ำนี้เนาะ หว่านผักกาดใส่แด่ พี่น้องค่ำแล้วก็อีได้กลับเรือนเนาะ อีปลูกสาลี่แด่ใส่แล้วก็หว่านผักกาดแล้วก็ เอ่อ <laughs> ผักหอม ผักหอมแล้วก็เดี๋ยวนี้มันค่ำแล้วก็อีกลับไปแล้วยังบ่ได้ปกเทื่อนี่ เฟืองนี่อยู่ใต้พี่นี่ๆๆเฟือง เห็นบ่นี่ เฟืองอยู่ใต้พี่นี่ เอาเฟืองตัวนี้มาปกมื้อนี้มันค่ำแล้วโจะส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วก็มื้ออื่นมาต่ออีกพี่น้อง <laughs> โอ้ย มื้ออื่นมาต่ออีกเอาเฟืองปกอีกเอาผักกาดมาหว่านใส่แล้วก็ปลูกสาลีสาลียังบ่ได้ปลูกเทื่อมีแต่ ปลูกผักหอมแล้วแล้วก็กลับไปมันค่ำแล้ว อ่าเจอกันมื้ออื่นอีกเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าวันใหม่เด้อวันเสาร์ กับหลานน้อยสองคนมามาสืบต่อปลูกผักหอมมื้อวานเนาะ มื้อนี้อีมาปลูก สาลีใส่นี่ สาลี <laughs> ปลูกสาลีแล้วแล้วก็จึงอีขนเฟืองมาแล้วก็จึงปกทางเทิง เดี๋ยวนี้แม่นอีปลูกก่อน จ้า อืม <laughs> คือแต่แมวน้อย <laughs> เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวนี้กำลังขนเครื่องมาใส่พี่น้อง กับหลานสองคน มื้อนี้แม่บ่มาแม่บ่ทันแม่ไปอันนั้นไปเกี่ยวข้าวโอ้แม่นไปตีข้าวเพิ่นเนาะแล้วก็แต่น้องชายก็เอาลูกให้อยู่เรือน อืม แดดออกแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเจ็ดโมง ไม่ได้นี่ตาเดี๋ยวนี้บ่ได้ อันกันนี่ เราไป ไม่ดอมโป๊ะฟังโป๊ะโป๊ะดอมเสียงโป๊ะฟัง หลานน้อยนี่หูความสุดเลย ครูน้อยบ่ได้บอกให้เราเฮ็ดได้เราเฮ็ดช่วยขนเฟืองมาแล้วก็ช่วยปลูกอีก ช่วยปลูกสาลีอีก <laughs> หูความสุดมื้อนี้ อันหลานผู้นี้บ่ค่อยมักปากนี่ อายุได้สี่ปีปีนี้ละสี่ขวบ ฟังความเอาอันนี้ ไม่มีมันค่อยปากปานใด พี่น้องอู้แดดบางแฮง เดี๋ยวนี้ก็แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เวลาจักโมงวะ แปดโมงครึ่ง มาแต่หกโมง นี่ปูแล้วแล้วคนเครื่อง แดดส่องหน้า น้ำหาแตกซ่าเลย ฝากทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ติดตามครูน้อยเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อช่วงนี้จักแนวใดก็บ่ฮู้คือกันเนาะครูน้อยก็บ่ได้ไปทางใดได้อยู่คนเดียวอยู่บ้านเด้การดำรงชีวิตของตัวเองในชีวิตประจำวันเนาะแต่แนวนี้บ่ได้ไปทางใดแล้ว ยอดวิวก็บ่ขึ้น อืม คนติดตาม สองพัน ปลายก็คือว่าหายไปไสหมดบ่ฮู้ <laughs> บ่มีคนเข้าเบิ่งเลย ฮ้ายเมื่อย ใจแฮงเฮ็ดคลิปก็ ยอดวิวบ่ขึ้น หรือว่าผู้ใด แนะนำเฮ็ดคลิป บ่เฮ็ดแนะนำเฮ็ดคลิปแบบอันดีๆบางเทื่อจะมีคน เข้าเบิ่งหลายพู้นแหละคนติดตามหลายพู้นแหละเนาะครูน้อยก็บ่ช่างเฮ็ดแด่เนาะ อยู่คนเดียวแด่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดรูปใหม่ๆแต่ตัดคลิปธรรมดาจั่งนี้ก็ลง ตามประสาบ้านๆ แล้วก็ครูน้อยก็ขอขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อที่เข้ามาชม ก็ติดตามครูน้อยมาตลอดตั้งแต่ต้นจนฮอดเดี๋ยวนี้ ก็ปีปลายอีฮอดสองปีแล้วสองปีฮอดแล้วแหละ ต้องขอขอบใจทุกคนที่สนับสนุนครูน้อย เอ็นดูครูน้อย จนมาฮอดทุกวันนี้ได้ ก็ต้องขอขอบใจหลายๆพี่น้องบ่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ลาวหมดทุกคน <sighs> เมื่อยแฮงช่วงนี้ เมื่อยใจได้พี่น้องบ่แม่นนะบ่แม่นเมื่อยกายเมื่อยใจแฮง จนบ่มีกำลังใจอีสู้แล้ว ทุกมื้อนี้ ทุกคนเห็นครูน้อยยิ้มได้ก็ ฝืนยิ้มซื่อๆแต่ว่าในใจมันแตกสลายแล้ว จนเว้าหยังบ่ออกเลย ทุกคนมักถามครูน้อยว่า อ้าวเป็นหยังคือบ่เห็นแฟนจักเทื่อวะบ่เห็นพ่อของลูกจักเทื่อ เป็นหยังคือเห็นแต่อันครูน้อยกับลูกสองคนจั่งซี้นะ ผ่านมาครูน้อยก็บ่ได้ตอบเนาะ มื้อนี้อีครูน้อยก็อีบอกตรงๆเลยว่า คำว่าพ่อของลูกมันมันบ่มีอยู่ใน ในอกอยู่ในใจแล้วแล้ว มันคือจั่งใดวะ เขาเจ้าบ่ได้สนใจเรานี่ เขาเจ้าเอิ้นว่าเอาผัวผิดคน ลำบากจนวันตาย ทุกข์ใจจนวันตายนี่แบบนี้แหละ ถ้าเอาผัวถูก ผัวดี ผัวรัก ก็คือสิมีคือคนอื่นอยู่ อันนี้เอามาเอามามาแฮ่งเฮ็ดให้เราทุกข์ลงทุกข์ลง แฮ่งทุกข์ใจแล้วก็ทุกข์กายอีก เดี๋ยวนี้คือ อีเว้าง่ายๆซะเนาะ แม่นอยู่เอาผัวแต่ว่าตั้งแต่อยู่นำกันมาได้หนึ่งปีปลาย คือแบบครูน้อยบ่บ่มีผัวบ่มีแฟนจั่งซี้นะ คือคือครูน้อยอยู่อยู่คนเดียวเลย ทุกคนคือสิรู้อยู่เนาะ ก็คือที่เห็นนั่นแหละ ไปไสมาไสก็ได้เจียลูกเองขับรถเองไปไปมามาคนเดียว บ่ว่าลงมาเมืองบ่ว่าไปเวียกไปฝึกอบรมไป ไปรวมสภาครูหรือว่ามารวมอยู่เมืองหรือว่าไปนี่ไปนั่น มีแต่คนเดียวนี่แหละ บ่มี บ่มีคำว่าแฟนดอก อีอยู่นำอี อีเป็นห่วงเป็นใยลูกเมีย อีอยู่ข้างเราจั่งซี้มันมันบ่มีแต่ใดใดมาแล้วพี่น้อง แต่งแต่งงานบ่ได้สองเดือน บ่อยู่นำแล้ว จักจะได้ครูน้อยก็บ่เข้าใจเขาคือกัน หาเรื่องทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ความจริงครูน้อยก็บ่อยากเว้าหรอกเนาะเรื่องส่วนตัวนะ แต่ก็เห็นหลายคนเขาเจ้าเม้นมาถามหลายครูน้อยก็เลยบอก ต่อไปแม่นบ่อยากให้ถามอีกเนาะ คือแบบมันจุกอยู่ในอกหั้นน่ะ เว้าเว้าหยังบ่ออก ให้เข้าใจง่ายๆว่า ครูน้อยอยู่กับลูกสองคนก็พอแล้ว เดี๋ยวนี้แม่นมาอยู่บ้านโดนแล้วเนาะ มาอยู่นำพ่อนำแม่โดนแล้ว ก็ตั้งแต่อยู่นำเขามาก็ครูน้อยก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยอยู่ทางนั้นล่ะดอก มาอยู่ทางนี้มีแต่ว่าเออยามเข้าโรงเรียนแล้วก็ครูน้อยจึงขึ้นไปอยู่หั้นเนาะ ขึ้นไปอยู่หั้นก็ครูน้อยก็อยู่คนเดียวคือเก่า อยู่กับลูกสองคน กลางคืนนอนก็ย้านย้านแด่ บ่มีไผแหละจิมาเบิ่งจิมาแยงน่ะ มีแต่พ่อแม่เราทางนี้เท่าแหละ เป็นห่วงเป็นใยเราตลอด บ่เคยลืม <sighs> เว้าแล้วก็เมื่อยใจสุด เว้าหยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย <sighs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ แต่ฝากทุกคนติดตามครูน้อยเด้อเด้อ บ๊ายบาย